นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stardew Valley นะไปเริ่มเลย <laughs> จะค่อยไปดัก set up ทีหลัง
ไม่พูดเกินอะไรก่อนเหรอ
เกิดแล้วเนี่ยแหละที่เรียกก็เกิดแล้วเนี่ยกาละครั้งหนึ่งมาแล้วมีตาลุงซานต้าไม่ใช่นี่แหละสำหรับหลานชายคนพิเศษของปู่ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้นะปู่จะตายแล้ว
หายแล้ว
ว่าไงโอ้โยนจดหมายแบบสะบัดมือข้อมือส่งได้นะ เดี๋ยวก่อนหลานรักอย่าเพิ่งเปิดมันตอนนี้อดทนไว้ก่อนทีนี้ฟังให้ดีนะหลานมันจะมีวันที่หลานรู้สึกได้รับแรงกดดันโดนความหนักอึ้งของชีวิตในโลกสมัยใหม่ถาโถมเข้าใส่จนแทบทนไม่ไหว ปู่จะตายแล้ว ปู่ไม่มีเสียงด้วยและจิตใจอันสดใสของหลานก็จะจืดจางลงอะไรลงเบื้องหน้าความว่างเปล่าที่แผ่ขยายไม่จบสิ้นโอ้
ไม่นะปู่
นี่คือปู่จะตายจะไม่เห็นผมเห็นปู่นอนยิ้มอยู่นะจริงๆแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นหลานรักหลานพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้อ๋อแบบหลานแบบใช้ชีวิตในโลกสมัยใหม่ไม่ไหวแล้วใช่ไหมหลานก็พร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้อ่ะโอเคโอเคเอาละให้ปู่ได้พักเถอะ XX ปีต่อมาใช่ไหม นี่บอกปีด้วย
บอกหลานไม่ต้องกลัวยุคสมัยใหม่นะ
ชื่อที่ทำงานโจจ้าเฮ้ยแปลไทยยันไอ้นี่เลยว่ะเจริญก้าวหน้าไปกับเราโจจ้ากำลังทำงานอยู่ <laughs> มันแปลไทยอะไรเลิกจ้างเอ้ยเอาว่ะแปลไทยโหดโหดว่ะคือรอยยิ้มของคุณกับโจจ้าน่ะ ไหนตัวละครเรา โอ้โหเป็นตัวประกอบจังวะตัวละครเรา โคตรตัวประกอบอ่ะโอ้โหมีคนทำงานจะเป็นกะโหลกเลยเว้ย จดหมายผีบอก เปิดอ่านสิถึงพี่คาซึยะหลานรัก
แม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจเขาตรงกลางไม่ใช่คน
หากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่แล้วก็แสดงว่าหลานอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจะแย่แล้วสินะปู่เองก็เคยเป็นเช่นนั้นเมื่อนานมาแล้วปู่มองไม่เห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต้
โอ
สัมพันธมิตรกับผู้คนรอบตัวเป็นยังไงวะและธรรมชาติฉะนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและย้ายไปยังสถานที่ที่ปู่จะได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงอ๋อ สั้นๆคือปู่ได้แนบโฉนดของที่ที่นั้นมาด้วย ที่เป็นอันความภาคภูมิใจและปลาบปลื้มปิติของปู่ฟาร์มเกเรมันตั้งอยู่ที่ Stardew Valley ริมชายหาดทะเลทอนทางใต้เนี่ย ที่น่าจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลานนี่เป็นรางวัลล้ำค่าที่สุดของปู่และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้วปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่วงตระกูลเราหลานรักขอให้หลานโชคดีด้วยรักจากปู่ปลอถ้า อะไรอะ เลวิสยังมีชีวิตอยู่ฝากทักทายเขาให้ปู่ด้วยล่ะเลวิสใครวะแต่จะพยายามจำชื่อมันให้ได้นะ ปู่เมื่อกี้ปู่ฝากเป็นใครนะ
ชีวิตเป็น
ถ้าให้ ผมเดาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านป่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่เป็นเทศเขาเรียกอะไรเทศมนตรี
อ๋อ พี่คาซึยะออกจากการถ่ายทำหนังมาสู่ชาวเกษตรกรใช่ไหม
ตอนบัต เป็นบัตเลอร์เจริง
Stardew Valley อีก 0.5 ใหม่ จิ้มนกได้อะไรไหมอ๋อไม่มี
<laughs> จะทำอะไร
น้องมาเกเรกับพี่ดีกว่าเฮ้ยน้องซันเดย์เขาร่วมแล้วไปคนเราทำอะไรกันดีน้องเดวัน
โอ้ต้อง โอ้ต้องสร้างใหม่เหรอเนี่ย ได้เลยนะเดี๋ยวสร้างใหม่ก่อน สร้างตามทำใหม่กัน
แล้วถางหญ้าไงอ๋ออย่างงี้นะถางหญ้าปุ๊บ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  ปุ๊บ เออถางหญ้าถางหญ้าตัดไม้ตัดไม้อย่างนี้อ่าฮะ แล้วครับยังไงอะน้อง
อย่าเพิ่ง
มันจะมี
กด E กด
มันจะมีให้สร้างป่ะ
E E
กด E กด E อ๋อเจอแล้วสิ่งประดิษฐ์อ๋อนี่ไง เชส อะไรเนี่ย เอ๊ะไม่มีโต๊ะคราฟเหรอ
อันนี้
อ๋อมันขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเกิดพี่ขุดผิดนี่พี่จะกบต้องทำยังไงอะ
น้องไม่รู้ เพราะว่าเราน้องก็เขินแล้วเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะ
เฮ้ยไม่เหมือนจะกบได้นะกบไงกันไม่รู้ตีนเขี่ย
ก็ พี่ชอบคำตอบน้องจริง
ก็ไม่รู้ ไม้ใหญ่นี่ต้องตัดไหมหรือทิ้งไว้งี้เนาะ
น้องใหญ่น้องแต่งก็ได้แล้วแต่เพราะว่าเราปลูกใหม่ได้เรื่อยๆนะแต่ว่ามันแค่ไม่ขึ้นใหม่นั่นเอง
เอ๊ะปลูกใหม่ได้เรื่อยๆแต่ไม่ขึ้นใหม่แปลว่าอะไรวะน้อง
ที่จะทำฟาร์มอยู่
อืม
ไม่คือเวลาตัดแล้วมันก็จะไม่ขึ้นใหม่ไงเราต้องไปหาเมล็ดปลูกเองไง
อ๋อเที่ยงแล้วน้อง พี่ไม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไปตกปลา
พี่ไม่อยู่แล้ว
ไอ้อันนี้บ้านน้องนี่หว่า
เออนั่นน้องพี่ไม่อยู่แล้วพี่ไปก่อนแล้ว
อ๋อน้องก็ได้เหมือนกันนี่นา
พี่กับสุยาต้องไปทักทายคนในหมู่บ้านกันแล้วพี่จะไปหาผู้หญิงของพี่แล้วไม่ได้ละ
ไม่
สวัสดีครับแฮร์รี่
น้องอย่าทำไปตกปลา
เฮ้ยฮาวิอะไรฮาวิว่ะไม่ใช่แฮร์รี่ว่ะฮาวิเฮ้ยหล่อว่ะผมเป็นแพทย์ประจำท้องถิ่นครับหล่อไว้หล่อไว้น้องพี่เห็นแล้วพี่หวั่นไหวในใจฉันเลย
เอ้ยเอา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 จองจองจองไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่
พี่ พี่จองเลยไหมน้องป้ายน้ำลายจองว่ะ
ไม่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 
<laughs> น้องป้ายน้ำลายจองน้องมันร้ายกาจมากเลย เห็นแล้วเกิดความหวั่นไหวในใจฉันเลยเมื่อกี้เฮ้ยหนุ่มแว่นมันหล่อว่ะใช้ได้ปีแอปีแอคืออะไรปีแอ
น้องเหนื่อยแล้วน้อง
เฮ้ยน้องสวัสดีจริงด้วยฉันได้ยินมาว่ามีใครบางคนย้ายมาอยู่ในฟาร์มเก่าๆนั่นอาบิเกล สาวหัวม่วงว่ะ อะไรอะซันเดย์จมกองมาผมไปแล้ว <laughs> แปลไทยแปลไทยโหดจังวะ
น้องเหนื่อยแล้ว
สวัสดียินดีที่รู้จักนะฉันชื่อลีอาแหละหัวเขียวเจ๊หัวเขียว อะไรแคโรไลน์สวัสดีเธอเป็นพี่คาริยาเจ้าของฟาร์มใช่ไหมจะชื่อแคโรไลน์นะใช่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  คนเนี้ยหวัดดี ปีแออ๋อ นี่ไงปีแอฉันเป็นของร้านเจ้าของร้านที่นี่นะกำลังหามองเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วก็มาร้านได้ผมได้เลยผมถูกที่สุดแล้วว่าผมมีอยู่ร้านเดียวนะได้ได้ได้ เออใช่เลยเนี่ย นี่น้องซื้อไปเพิ่มไหม
เดี๋ยวค่อยก็ได้
หรอ
เพราะน้องมีอยู่15อัน
อ๋อมีบ้านเดี๋ยวไปปลูกกันใช่ไหม
น้องก็ได้มา อยู่ที่บ้านน้องอะ
คือเชลนี้ไม่ได้หยิบอะไรไม่ได้แค่วางประดับไปเฉยใช่ไหมดูทรงมันจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ไอคนนี้คุยอะไรใช่ไหมลีอาก็น่ารักขอโน้ตไว้ก่อนแต่ไม่ได้พี่เจ๊หัวทอง
ใช่
มองซ้ายมองขวาไม่มีใครเห็นใช่ไหมนี่แน่ เฮ้ยได้ขนมปังในถังขยะว่ะ <laughs> คืออะไรวะ
เฮ้ย ใช่เป็นนี่คือเป็น MC ตาเร็วอะ
จอร์ดนี่จอร์ด
คุยขยะ
น่าหงุดหงิดจะมาที่ต้องเจอกับพวกหน้าใหม่ <laughs> ฉันชื่อจอร์ดนะซึนซะด้วยยังไงก็ตามออกไปซะ คุยซ้ำไปจอร์ดคุยซ้ำไม่ได้ด้วยจอร์ด เล่นอะไรอะจอร์ด มีใครอยู่บ้านจอร์ดไหมจอร์ดอยู่บ้านคนเดียวเหรอจอร์ด คุณยังไม่สนิทกับอเล็กมากพอโอ้โหบ้านเขานี่เข้ายากนะ เราจะตีสนิทกับคนในเมืองได้ยังไงอ่ะ
ได้ของขวัญแล้วมั้ง
ให้ของขวัญเหรอ
แล้วก็คุยเรื่อย
เราจะรู้ได้ไงเขาชอบอะไรเฮ้ยเจ๊หัวส้มมาเพนนี
ในวิกิมันบ่อกอยู่นะ
หวัดดีฉันชื่อเพนนีค่ะ
วิกิมันจะมีบอก
เหรอ กด E ไหม
ใช่ ทุกอย่างเลย
กด E ทักษะ
เนี่ยมัน
นี่ไงหัวใจ
ๆนี่ไงนี่ไง
ของโปรดของฮาวิเราไม่รู้คุณไม่เคยให้ของขวัญประเภทนี้อ๋อต้องให้ก่อน ต้องให้ดูก่อนอาบิเกลเฮ้ยอ๋อนี่ไงฮาวินี่ไงหมอแว่นโสดอาบิเกลโสดลีอาโสดแคโรไลน์ไม่บอกสถานะว่ะน่าจะมีผัวเรียบร้อยแล้วนะปีแอร์จอร์ดนี่จอร์ดก็ไม่โสดหรอวะ <laughs> เพนนีโสด อะไรอะเลวิสก็ไม่โสดแล้วว่ะโรบินว้าวโถเอ้ยเสร็จกัน จบละความฝันพี่จบละลบเกมดีกว่าไหม
อืม
<laughs> เฮ้ยบุญเล่น
น้องพลังงานหมดแล้วน้องเหนื่อยแล้วพี่มาถางหญ้า มาเลย
พี่หาสาวหัวทองพี่ก่อนอะไรเอเลียสนี่คือผู้ชายใช่ไหมน้อง
ใช่
เจ้าของร้านคนใหม่อ๋อเนี่ยเหรอ
ชื่อผู้ชาย จะไม่รู้ว่าเพลงชื่ออะไรนะ
บทสนทนาร้อนแรงมากมายผมชื่อเอเลียสครับผมพักอยู่กระท่อมเล็กๆตรงชายหาดเป็นเกียรติมากที่ได้พบคุณเฮ้ยน้องเจอเจ๊หัวทองพี่ยังอ่ะผมทองพี่ยังเร็วๆพี่ไปคุย
ไม่น้องน้องน้องกำลังอยู่ในบ้านกำลังนอนอยู่
พี่ฮะเฮ้ยเอ้ยเจอแล้วดวงเรามันสมพงกันเฮรี่สวัสดีเด็กหนุ่มชาวไร่นี่นาใช่หรือเปล่าใช่เลยเธออ๋อฉันชื่อเฮรี่นะครับ <coughs> นะเสียงหวานเชียว ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าโทรมๆอย่างนี้ฉันว่าเธอน่ารักมากเลยนะแต่ช่างมันเถอะ
ไอ้
เฮ้ยเฮลี่คุยกันก่อน
น้อง เราไปโบสถ์ดับหินได้ไหม
เฮลี่ฉันมีของขวัญ
โบสถ์
พี่มีของขวัญจะให้เธอจะให้ของเฮลี่ยังไงวะเฮลี่ขนมปังขนมปัง เฮลี่ขอบคุณนะฉันชอบของขวัญนะอันน่ะพี่ไปรื้อถังขยะบ้านใครมาไม่รู้น้องไม่ว่ากันว่ะ
เอ้ยมีแววอะ
ได้เลย
เฮ้ยมีแววว่ะเอาว่ะ
มีแววอ่ะน้องชอบของในถังขยะว่ะ
<chuckles> เรื่องถ้าเกิดในชีวิตจริงเอาแบบ เอาขนมปังถังขยะ
อย่าไปบอกเขาสิ อย่าไปบอกเขาสิ
<laughs>
ใช่ไหม
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ย
เดี๋ยวพี่ไปทำฟาร์มช่วยไป6 โมงเย็นละ พี่หนีมาเที่ยวหาสาวครึ่งวันเองไม่เป็นไรหรอก แต่มันเดินเร็วมันเดินเร็วได้แค่นี้ใช่ไหม
โคตรเหี้ยเลย เอาเก็บดอกไม้จากเขาเขียวมาให้สาว
สาวชอบแบบชอบถือว่าไม่ผิดหรอกเออใช่ไหม
ส้นตีน
เอ
กูส้นตีน
อ เออไม่ผิดหรอกไอเนี้ยเก็บได้ไหม เก็บได้ใช่ไหมดีจะตายน้องมันคืออะไรอะโซฟของป่าของป่าทำอะไรได้เอาไปขายเหรอ
น่าจะ น้องนอนแหละ
น้องน้องก็รีบนอนไปน้องแป๊บนึงนะ หญ้านี้เก็บไว้ไหม ดอกไม้ของป่านี่ดอกไม้ใส่ไป
ย่าเก็บไว้ครับหุ่นไล่กาได้
นี่ ใช่ไหม เดี๋ยวพี่เคลียร์ถางก่อนนะพี่ถางก่อนพี่ถางช่วยน้องก่อนพลังงานพี่ยังเหลืออยู่แป๊บนึงพี่ถางก่อนพี่เป็นเจนชาวไร่อยู่แป๊บนึงนี่
อืม อืมนอนไม่เข้านานแป๊บนึงนะ นอนรอแล้วแหละ
เออได้ได้ได้นอนรอไว้ก่อนเออเดี๋ยวพี่ถางหญ้าก่อนมืดแล้วมีอันตรายไหมเกมเนี้ย
ไม่มีไม่มี <chuckles> ไม่ใช่เกม
จริง
แรง
horror
โอเค
ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ <laughs> วันนี้คือดีอาจจะมีซอมบี้มางาบคอได้เออจะไปรู้ไหม โอ้โห แต่เสียงป่ามันใช้ได้เหมือนกันนะนี่ ถางกันวันนี้วันถางหญ้ากันถางหญ้าแห่งปีบ้านเรามืดจังเลยน้องจริงเราควรมีคบไฟนะน้องพี่ว่านะดูของคราฟสิคบเพลิงก็ต้องใช้แซฟอ๋อไอ้ก้อนเมื่อกี้เนี่ยเหรออ้าว พี่เอาคืนได้ไหมอ่ะ เอาคืนได้ไหมอ่ะ เอาคืนไม่ได้แล้วเหรอขายไปแล้วเหรอ จบแล้วสิ้นหวังแล้ว
ปลาใหม่อ๋อ
เอามาจากไหนวะ
มาแล้ว อะไรหรอ
พี่จะคราฟคบเพลิงอ่ะแบบ เออช่างมัน
ยังไม่ปลดล็อก มันจะมีเรื่อย
นอนเลยนอนยังไงเดินเข้าไปคุณต้องการจะนอนนะ yes save อ๋อ save แบบนี้
ๆมา save เป็นวันนั้นนะ
ตึ๊กคุณขายนี่ไง42 บาทเห็นไหมพี่หารายได้เข้าบ้านนะน้องเห็นไหม42 ทองแบบตึง
นี่งั้นพี่ เอาเบ็ดตกปลามาให้น้องก่อน
ๆเอามาจากไงอ่ะในตกปลา
แล้วเราทำ quest
ไปพูดถึงไป
เฮ้ยเหมือนมีคน
เกมนี้มันไม่มีกล่องให้เก็บของหรอไหม มันต้องมีดิกล่องเก็บ
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเอาเบ็ดตกปลาหนึ่งพี่ฝากรดน้ำได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวพี่ลดให้
เอาฝากรดน้ำกันเอาเดิน
จดหมายมาบ้าน
เอาเดินตรงเนี้ย
ฮะสวัสดีฉันเพิ่งกลับมาจากการตกปลาเธอควรมาที่ชายหาดบ้างนะฉันมีเวลาอยากให้เลวี่เฮ้ยไปด้วยไปด้วยเนาะเออแต่มันน่าจะยังไม่เปิดพี่รดน้ำก่อนเออพี่รดน้ำก่อน คลิกขวาป่ะ
น้องไปรอ
มากดค้างได้ไหม
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ไม่ได้ เฮ้ยพี่ทำคบเพลิงได้แล้วนี่ว่า ใช่ไหมนี่ไงพี่ทำได้ละ ปักไปหน้าบ้านสักหน่อยพี่ว่าบ้านพี่มืดมืดเกินไปละ นี่ไงคบเพลิง แล้วก็ใส่ช่องเลยอ๋อเนี่ยทอชนะฮะ แล้วก็กดทอชแล้วก็วาง อ้าว อ๋อวางกันอ๋อได้แล้วได้แล้วนี่
อะไรหรอ
อยู่ตรงไหนอะน้องเบ็ด
หืม
เบ็ดอยู่ตรงไหนอะ
กดแผนที่ได้ท่าเรือตรงนั้นเลยข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละตอนนั้นอะ
เฮลี่เฮ้ยไม่ใช่เฮลี่มันผู้ชาย เจก็ชื่ออะไรนะ <laughs> ไม่เคยจำชื่อได้เลย ก็ถูกกันนี่หว่าเฮลี่อ๋อนั่นมันฮาวี่อ๋อ เฮลี่คนนี้ใครอ่ะคุยหน่อยดิ
ฮาวี่เดอะฟลาเวอร์
อันนี้ใครอ่ะ ต้องคลิกขวาคุยป่ะ คลิกขวาคุย คุณต้องการกินไม่ใช่ คุยยากอย่างในเกมเนี่ย
เฮ้ยกล่องขยับได้เฮ้ย
โอ้โห
เออ
ยีดกล่องขยับได้
เอมิลี่ฉันสามารถอ่านได้จากสีหน้าของเธอเธอจะรู้สึกรักเหมือนเพลิแกนไอเมืองเพลิแกนถ้าเธออยากหาอะไรทำในช่วงเย็นเราแวะมาที่อะไรซาลูนสิฉันทำงานอยู่ที่นั่นนะ ซาลูนคือที่ไหน แป๊บนึงเราไปเอาเบ็ดก่อนพี่ไปเอาเบ็ดก่อนพี่อยากรู้ระบบตกปลาเกมนี้แป๊บนึงนะ ลงล่างไปได้ไหมเห็นแวบๆ เฮ้ยเจอแล้วอีเวนต์มา เจออีเวนต์เจออีเวนต์ แหมสูบบุหรี่มาแต่ไกลเลยนะ อะอะไรเนี่ยอะอ้อยเหรอว่าไงลูกชายวิลลี่นะ ได้ยินมาว่ามีคนย้ายเข้าเมืองมาใหม่งั้นเหรอดีเลยในที่สุดก็ได้เจอกันสักที วิลลี่ว่าไงลุง ฉันพยายามที่จะออกเรือไปนอกทะเลเป็นเดือนๆแล้วล่ะมันเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆฉันขายปลาดีๆได้เยอะเลยนะจนมีเงินพอที่จะซื้อเบ็ดคันใหม่ได้เลยนะอ๋อ ลุงก็เลยเบ็ดเก่ามาให้ผมใช่ไหม อยากจะให้เบ็ดเก่าที่ฉันเคยใช้กับเธอน่ะดีมากครับมันสำคัญกับฉันมากเลยนะเพราะงั้นมันสามารถตกปลาได้เข้าขั้นเทพได้แหละเอ้าแล้วลุงจะซื้อเบ็ดตกปลาใหม่ทำไมถ้ามันดีขนาดนั้นน่ะแล้วก็มาซื้อของที่ร้านฉันบ้างล่ะ
นั่น
นั่นน่ะสิ ไหนได้เป็ดตกปลาแล้วแต่แดน ตกยังไงอ่ะคุณได้รับกับแบมบูนะฮะอ๋อเบ็ดไม้ไผ่โอเค สอนใช่ไหม
กดค้าง
ในหมู่บ้านนี้น่ะมีแหล่งน้ำดีๆเพียบและมีปลาอยู่ทุกชนิดเลย
ค้าง
เอาละอาชีพเป็นเก็บตกปลาต้องมาแล้วโอ้ใช่ร้านของฉันกลับมาเปิดแล้วนะมาซื้อได้เลยถ้าต้องการฉันรับซื้อทุกอย่างที่ตกมาได้เลยนะถ้ามันดีก็ขายได้นี่คือสิ่งที่พ่อของฉันพูดประจำเลยแหละโอเค
กดค้างเพื่อเป็นการโยนให้มันไกลหรือใกล้
ถ้าตกเป็ดตกปลาดีจะไม่ฉันทำไมนะโฆษณาเกินจริงนี่ว่าลงเนี่ยมันแย่ป่ะ จุ๊บแต่ช่องพี่เต็มอ่ะน้อง
กดค้าง
ช่องพี่เต็มพี่ไปตกที่บ้านดีกว่า
อืมพี่ไปคราฟกล่องไว้เลยนะเอาไม้ไหมไอ้ไม้อยู่ในกล่องน้องที่บ้าน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวพี่ยังคราฟไม่ได้พี่ โอเคพี่ใช้เป็นละพี่เข้าบ้านก่อนพี่อยากรู้ลุงขายอะไรบ้าง
ไอ้แน่เอาหอยไปขาย
Fish smoker คืออะไรอะน้องเครื่องลมควันปลา อ๋อจะเพิ่มมูลค่าเท่าตัว
อะไรอะไรอย่าง
แต่คุณภาพปลายังคงเดิมราคา10,000โอเคน้อง <laughs> โอเคน้อง
เดี๋ยวเอาหอยมาขายให้ลุงก่อน
อ๋อนี่ไงเหยื่อใช่ไหม eel bait ใช่ไหม เหยื่อตกปลาเพิ่มโอกาสในการจับปลา eel นะ bamboo ใช่ไหม training rod เราจะรู้ได้ไหนมันดีกว่ากันอ๋อที่เขาให้มาคือดีกว่าแล้วใช่ไหม
อืมใช่
เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ไม่สามารถวางภายนอกได้คืออะไรเฟอร์นิเจอร์ อ๋อมันคืออ๋อมันเรียกว่าอะไรตู้ปลาอ๋อโอเค
เฟอร์นิเจอร์ อืม
อะไรอะ Humming Fish เฟอร์นิเจอร์อ่าฮะอันนี้อะไรอะ Fisher Double Bed ก็เตียงนอนใช่ไหม อ่าฮะแพงมาลุงขายแพงมาลุงผมฝากไว้ก่อนนะลุงที่ผมรวยเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะลุงเฮ้ยสะพานมามี quest ว่ะ
ไอ้บอส300ไม้
300ไม้ซ่อมสะพานนี้ได้นะ ซ่อมแล้วได้อะไรปะ
อืม ไม่รู้น่าจะไปพื้นที่ถัดไปมั้ง
เกมมันมี quest เว้ย มันถูกล็อกเฉพาะเพื่อนของเฮเรียสเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้โดยไม่ต้องเชิญ โอ้โหทำ mission เยอะเลยอะ เฮ้ยใครนี่ใคร เจ๊อ๋อเฮเรียสเองนี่เอง ใช่ไหมความคิดดีๆมักจะในเวลาไอ้เจ้ามักจะมาในเวลาที่คนไม่คาดคิดเสมอครับแต่ถ้าคุณยังว้าวุ่นใจอยู่คุณก็จะพลาดมันนะ
นี่ได้ปลา
เฮ้ยแก๊งเด็กว่ะ
ได้ปลาซาดีนมาด้วย
แก๊งเด็กว่ะ
ได้ปลาซาดีนมา
อะคนแปลกหน้าผมชื่อวินเซนต์ครับคุณแม่บอกว่าห้ามคุยคนแปลกหน้าแต่กับคุณไม่น่าจะเป็นไรหนีมากหนู คนเนี้ยแจ๊ดจุดๆสวัสดีค่ะจบ
<chuckles>
โนไม่ใช่คนช่างพูดใช่ไหม โนอย่าบังดิพี่จะคุยกับพี่สาวหนูเนี่ยพี่สาวหนูไม่คุยกับพี่ด้วยเพนนีวันนี้ฉันมีสอนหนังสือให้กับวินเซนต์และแจ๊สล่ะอาจจะลำบากสักหน่อยแต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะไว้สร้างจุดเปลี่ยนในชีวิตให้กับใครสักคน ไอ้เจ๊ผมทองฉันไปไหนแล้วเนี่ย บ้านเธออยู่ไหนนะ ฉันต้องไปหาเธอที่บ้านแล้วล่ะ เฮ้ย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 น้อง
อะไร
เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอที่รักของพี่แล้วมาหวัดดี ต้องเข้าไปทักทายเธอทุกวันใช่ไหม ทักทายสาวทุกวันหินยังกร่อนเนี่ยวลีเด็ดเนี่ย รองเท้าสวยนะ มันทำมาจากพลาสติกหรือเปล่าแปลกๆนะ เธอเนี่ยแปลกๆนะนี่ฉันให้เธอเลยดีของขวัญนี่จิ้ม อ้าปากค้างให้ฉันหรอขอบคุณนะ ชอบปะวะ <laughs> ทำไมต้อง
โอ้โห อ้าปากค้างขนาดนั้น
อะไรคืออ้าปากค้างและไอ้ติ๊กกากบาทสองอันนี้คืออะไรอ่ะของที่ชอบอ๋อชอบดอกไม้โอ้สบายแล้วจีบง่ายแล้วคนนี้หวานเจี๊ยบ อ๋อมีติ๊กถูกวันนี้ติ๊กถูกไปแล้วให้ของขวัญไปแล้วอ๋อโอเคหวานเจี๊ยบน้อง สาวเย็บผ้ากับหนุ่มนักคอสเพลย์ว่ะเนี่ยน้องไม่มีที่เย็บผ้าด้วยข้างล่างน้องเคยดูเปล่าสาวเย็บผ้า ถังขยะหน้าบ้านน้องเขามีอะไรบ้างถังขยะมีขยะมันก็ใช่แหละ
ไม่
ใช่ไหมถ้าเราเอาขยะไปขายจะได้ไหม คุยกับคนนี้ดิ
ไม่ได้ เปล่า
โจดี้นาซิฉันเกลียดมัน ผมไม่ได้ให้เจ๊ผมกดผิด <laughs> เจ๊ขอโทษ
<chuckles>
<laughs> เจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจเจ๊ผมขอโทษ จะคุยกับเจ๊ผมต้องจิ้มซ้ายจิ้มซ้ายก็ให้ของขวัญเปล่าวะแล้วจะคุยยังไง
โบกินซีดี
โบเกนดีๆจบแล้วเราสิ้นหวังแล้วน้อง
ตกได้ตกได้โบกินซีดีมากับปลาตะลีอีกหนึ่งตัว
ไหนกล่องอยู่ไหนน้องเดี๋ยวพี่เอาไม้ไปฝากไว้หน่อย
ไอ้บ้านน้องนั่นแหละ
บ้านน้องหลังไหนปะหลังนี้ปะ
ใช่หลังนั่นแหละฝั่งนู่น
แอดฝากหน่อย ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากไปเลยอันนี้อะไรอ่ะเมล็ดพันธุ์
เอาพี่ปลูกก็ได้
อะไรพี่ปลูก
ขยายเลยกูได้ขยะไหมแล้วโอ้ my god ไปนอนดีกว่า สองทุ่มแล้ว
พี่ปลูกกันนี่ 2 ทุ่มมันเล่นได้ถึงกี่ทุ่มอ่ะ
ตีสองถ้าเกิดถึงประมาณตีสองเราคือเราจะงีบหลับเลยแล้วก็โผล่มาโรงพยาบาล
โอ้
เอ้ยโผล่มาตรงที่นอนอะแล้วก็ได้เสียเงิน
เหมือนฮาเวด เหมือนฮาเวดหมุน
เสียเงินด้วยนะ
น้องน้องอย่านะน้องน้องต้อง
เสียเงินค่ารักษา
น้องต้องประหยัดตังค์นะน้องน้องอย่านะน้องพี่ไม่มีตังค์ไถ่ตัวน้องนะน้อง
<chuckles>
<laughs> เรายังจนกันอยู่น้องเราไม่มีทางตังค์ไถ่ตัวน้องนะ
ไม่จน1,200
โอ้น้องน้องจะไปใช้กับไอ้อย่างนั้นทำไมน้องน้องไปซื้อเมล็ดดีกว่าจุ่มแล้วเล่นยังไงในมินิเกมเนี่ย
เกนชินนั่นแหละกดคลิก
กดคลิกใช่ไหม
กดคลิกรัวๆแล้วก็พยายาม balance ให้
บ้านเรา
สีเขียว
มีปลาไหมน้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ไม่แน่ใจ
เออ
ปิ้ว
ถ้าเกิดมันจะขึ้นเป็นลูกศรตกใจบนหัวเราอะนะคือปลากินแล้วให้รีบกดไปเลยก็คือคลิกไปเลย
พี่ว่าปลามันเข้านอนหมดแล้วแหละพี่ว่านะไม่ได้ปลาเลยอ่ะ
จริงนะ ก็จริงนะเพราะว่าน้องตกแล้วไม่ได้เหมือนกัน
แต่พี่ว่าตัวพี่ว่าตัวพี่มืดปลาอาจจะไม่เห็นพี่เฮ้ยได้แล้วได้ฮิต
น้องน้องอะ นี่ไง
โอ้ตก
อย่ากดเร็วเกินนะอย่ากดเร็วเกินนะ
ตกยากว่ะ
อย่ากดรัวๆเกินนะ
โอ้ตกยากว่ะเกมนี้
นี่
โอ้กดนิดเดียวมันไปไกลเลยโอ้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  เกตโต บึ๊บ ได้ปลา sunfish 13 นิ้วแม่น้องของพี่13 นิ้วเลยนะน้องตกใจดิดู ขยะวงเล็บมันคือขยะ
ได้
ถ้าพี่เอาขยะไปขายได้ไหม เฮ้ยอยากจะขายได้ป่ะพี่ขึ้นเตียงรอละนี่ พี่คาสยาจมกองครับผ้าผมไปแล้ว
<chuckles>
<laughs>
เออ
ชอบแปลไทยวะ
<chuckles> สรุปเหมือนนะสดีสรุปเหมือนไปแล้ว
การทำฟาร์มเป็นศูนย์นะครับประมงขยะขายได้30ไว้น้องขยะเกมนี้มีค่าว่ะ
ไม่ได้สูตรค้าใหม่ด้วยเป็นช็อกโกแลต
อ่ะช็อกโกแลตล่ะ แล้วใกล้วันเกิดใครแล้วเนี่ยใกล้เกินเกิดนายกรัฐมนตรีแล้วมั้งวันที่7นี่ใช่ไหม
เติมใหม่ อืม
ภาพพยากรณ์อากาศขอต้อนรับนะฮะเขาบอกว่าพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้จะมีแดดสดใสและอากาศดี ดูดวงประจำวันนี้อู้ข้าเห็นแสงระยิบระยับภายในลูกแก้วของข้าเห็นแล้วเศษเสี้ยวจากอนาคต
มีฝนตกฝนตกแล้ว
วันนี้แหละวิญญาณไม่พอใจอย่างมากพวกเขาจะพยายามเต็มที่ โอเค พี่ว่า
วันนี้ฝนตกอ่ะเราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วว่ะประหยัดน้ำประหยัดน้ำ
ใช่ไหมไม่ได้อ่ะพี่ต้องไปหาสาวของพี่ไม่ว่าแดดจะตกฝนจะออก แฟนจะแดดจะตกฝนจะออกเป็นยังไงวะ
อืม แดดจะตกฝนตกมันต้องสับกันไม่ใช่เหรอ
ทำไมถังขยะวันนี้ไม่มีเขาไม่มีอะไรทิ้งไว้หน้าบ้านกันเลยเหรอเดี๋ยวนี้ โอเค พี่เชื่อมั่นว่าตกปลาเนี่ยนะถ้าเราตกปลาตรงวันฝนตกนี่เราจะได้ปลาดีไว้น้อง
อืมอันนี้จำกับ Minecraft ใช่ไหม
<laughs>
จำกับ Minecraft มาใช่ไหม
นี่ไง เราตกปลาได้ฝนตกเราจะลงดิ เราจะได้ปลาเทพน้องพี่จะได้ดาบติดมาด้วยเนี่ยพี่ดูเลยเนี่ย
นารุน
ดาบม่วงไงไปเลย
อืม
3 4เฮ้ยตกใจฮิต ได้ละได้ตกแล้วได้ตกปลาแล้ว ที่ปลาตัวนี้นี่ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกโอ้ปลามันดิ้นปลามันดิ้นปลามันดิ้นปลามันขัดขืนปลามันขัดขืน เบ็ดมันตกยากหรืออะไรวะเนี่ย ได้ละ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  อย่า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 ดิ้นอย่าดิ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ขาดแล้ว
ไม่อะ
โอ้ ย
<laughs>
โอ้
เนี่ย
ย
เนี่ยสภาพตอนเช้าเราเป็นอย่างเงี้ยที่น้องบอกว่าตกปลายากจังนี่เห็นยัง
บอก เจลลี่เอซีเจลลี่ตกได้ครั้งแรกทำอะไรได้วะ อู้น่าจะของดีของหายากใช่ไหมของแรน้อง
ไอพี่ขายขายขายเลยขายเลยตอนนี้ร้านเปิดแล้ว
ขายอ่ะขายที่มันจะแพงอ่ะ
อืม
อันหนึ่งเนี่ย ตกยากเลยเป็ด ปึ๊บเอาฮิตมาแล้วมาแล้วเอาพี่จะต้องตกให้ได้ปะพี่ไม่ยอมหรอก พี่ไม่ยอมหรอกไอ้ปลาจมโคลนไว้ปลาจมโคลนปลาจมโคลนปลาจมโคลน เรียบร้อยปลาอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะฮาวบัตอ่ะคือปลาอะไรอ่ะ48 นิ้วมีดาวด้วยน้องคืออะไรอ่ะ
ถึงความเร็ว
แรไหมมีปลาแร นี่ไงหมวดหมู่ปลาใช่ไหมโอ้โห อ้อ ขาดอีกบานรวยน้อง <laughs> ไปขายที่ไอ้คนนี้อ่ะ
ใช่กดตรง item
ปลาเนี่ยไม่ต้องเก็บไว้ขายไปก่อนเลยใช่ไหม
ขายก็ได้
ขายทำทุนไปก่อนนะ กึบกึบกึบไอ้เยลลี่นี่ขายไม่ได้แฮะน้อง
กินไปเลยก็ได้
นี่เรามีตังค์ 1,400 แล้ว พี่ต้องทำ quest ว่ะน้อง
คืออะไรหรอ
จีบแฮร์รี่ จำเป็นมากเลยนะน้อง achievement เนี่ย จำเป็น
Believe
สวัสดีครับ เข้าบ้านเธอเป็นเข้าออกไปบ้านเล่นเลยเนี่ย สวัสดี สวัสดีแม่สาวน้อย ฉันพร้อมถือของขวัญไปเธอนี่แน่ อ๋ออาทิตย์หนึ่งให้ได้2 ครั้งอ๋อ คุยกันเฉยๆได้ สิ่งเดียวที่ฉันชอบเกี่ยวกับเมืองนี้คือชายหาดโอเคเธอชอบชายหาดใช่ไหมได้เลยได้เลย เธอคุยกับเราแค่นี้เองเหรอเธอรู้ไหมฉันทำงานทั้งวันฉันเหนื่อยมากเลยนะแบบเธอคุยกับฉันน้อยไปอ่ะได้เลย
ขึ้นไปเวน้อยใจนะ
อันนี้ลีอา บางทีวันนี้ฉันควรทำอาหารใหม่แล้วนะตื่นเต้นบ้างบางอย่างที่รสจัดจ้านฮะ อันนี้เป็น คืนแรกในกระท่อมเก่าๆเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ก็ดีครับลุงนะ เอาของขวัญให้ดีกว่าของขวัญให้ของขวัญให้เฮ้ยคนนี้อ๋อน้องโอ้ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
นี่น้อยอื้อหือ
นี่ให้
แล้วมีเซนสโตนอยู่ด้วยนะ
เป็นของขวัญที่ดีมากเลยขอบใจมากนะไอ้ชาวเมืองนี้เขาก็จีบกันง่ายดีนะ
ทำไมนี่ทำไมน้องให้ sandstone กับสาว
เมืองนี้ก็จีบกันง่ายดีนะเก็บหญ้าข้างทางให้ก็ชอบละดีว่ะ อย่างว่าแหละคุยของในขยะให้ยังชอบเลยคนเมืองนี้ดีใจง่ายดีชอบ
อืม ตัวไว้ดิ คือไอ้เหี้ยกด โคตรเหี้ย
นายคือคนที่มาใหม่ใช่ปะเจ๋งอเล็ก น้องมีใครเข้าตาน้องยังเนี่ยเซไอเชนสภาพอากาศแบบนี้ฉันคอแห้งแล้วจริง คอแห้งเหรอคอแห้งยังไงวะฝนตกขนาดนี้ อย่าลืมปิดปากเวลาจามด้วยนะครับโอ้ไอหมอนี่มันสุภาพอ่ะน้องน้องต้องถูกใจมันแน่เลยเป็นหนุ่มแว่นกันเนี่ย
เอาจองจองจอง
มีป้ายน้ำลายจองด้วยน้องต้องป้ายจองนะจริงๆ